วันนี้จะขอย้อนเวลากลับไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ เหตุเกิดในจังหวัดจังหวัดหนึ่งก็แล้วกัน บอกแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องของเพื่อนของอีฉันเอง เป็นเพื่อนที่สนิทมาก แล้วในช่วงนั้นเนี่ย เพื่อนที่สนิทมากๆเนี่ยนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามคนนะคะ เอ่อ จะขอตั้งชื่อให้เพื่อนๆใช้นามสมมุติก็แล้วกันนะคะ ตั้งชื่อว่าไก่กุ้งแล้วก็ปลานะคะ ไก่กุ้งแล้วก็ปลาเนี่ยเป็นสาวจากต่างอำเภอทุกคนเลย แล้วอำเภอที่พวกนางอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลจากอำเภอเมืองมากนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยบังเอิญว่าทั้งสามสาวเนี่ย จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในอำเภอเมือง หน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจำเป็นที่จะต้องอยู่ในเมืองเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางประหยัดเวลา ทั้งสามสาวนี่นะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะ เช่าบ้านหาบ้านเช่าในตัวเมืองอยู่กัน โดยคิดกันว่าเราจะไม่หาห้องเช่าเล็กๆ เราอยากได้เป็นตัวบ้าน ซึ่งบ้านเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ แต่ก็ขอให้มีแบบห้องนอนสักอย่างน้อยสักสองห้องก็ยังดีนะคะ แล้วก็จะหารกันจะแชร์ค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหาไปหามาหาอยู่ไม่นานเนี่ยก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ถูกบอกปากต่อปากจากเพื่อนๆในที่ทำงานนะคะ ว่าเออเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเพิ่งว่างเลย คนเช่าคนเก่าเนี่ยเพิ่งออกไปได้แบบ ไม่ถึงอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยพวกเพื่อนๆของอีฉันก็พอได้ยินก็เลยแบบหูผึ่งเลย เพราะกำลังหาอยู่พอดี ทีนี้ก็ไปดูบ้าน เอ่อสภาพของบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านสมัยเก่าเลยค่ะคุณ คือจะเรียกว่าบ้านก็ไม่น่าจะใช่นะ ต้องเรียกว่าเรือน มันเป็นเรือนไม้ค่ะคุณ ซึ่งดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะแบบมีอายุเยอะ เพราะบานประตูในในห้องนะคะ บนบ้านเนี่ยเป็นแบบสองบานอะแล้วก็มีไม้ขัดแบบนี้ค่ะคุณ ซึ่งมันต้องเป็นเรือนโบราณอะนะคะ แต่เรือนโบราณหลังนี้ก็ถูกดัดแปลงให้มันแบบ ต่อเติมอะถูกดัดแปลงต่อเติมนิดหน่อยตรงบริเวณส่วนทางขึ้นบันไดนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่สามสาวเขาเห็นสภาพบ้านครั้งแรกเนี่ย ก็มีอาการแบบน่ากลัวว่ะอะไรประมาณนี้นะคะทำไมบ้านมันดูเก่าๆในขณะที่แบบสภาพของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเป็นแบบเป็นห้องเช่าห้องแถวเป็นเป็นบ้านปูนกันหมดแล้วแต่มีบ้านหลังเนี้ยโดดเด่นเป็นบ้านไม้เรือนไม้เก่าแก่อยู่เรือนเดียวเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอคุยไปคุยมาแล้วเนี่ยได้ความว่าค่าเช่าเนี่ยค่อนข้างถูกมากนะคะ ยิ่งพอมาหารกันสามคนแล้วมันยิ่งถูกแสนถูกหลังจากที่ได้เดินขึ้นไปดูบนบ้าน ก็ยิ่งแบบชอบนะคะ ลืมความกลัวความสยองของบรรยากาศของบ้านไปโดยปลิดทิ้งเลย เพราะว่า ข้างบนบ้านเนี่ยสะอาดสะอ้านมากนะคะและที่สำคัญก็คือมีสองห้องนอนค่ะคุณ มีสองห้องนอนซึ่งห้องนอนห้องหนึ่งเนี่ยใหญ่มากเป็นห้องแบบห้องโถงใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีแตกแยกย่อยออกมาทีนี้พอพวกเพื่อนๆของดิฉันเขาไปเห็นด้านบนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มามองย้อนไปไปบริเวณรอบด้าน เป็นเป็นย่านที่ผู้คนพลุกพล่านพอสมควรมันมีห้องเช่าเป็นห้องแถวมีคนอาศัยอยู่รอบด้านคือไม่เปลี่ยวเลยนะคะเดินออกมาแค่นิดเดียวก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วอะคือมันสะดวกสบายมากนะคะเพื่อนของดิฉันเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเช่าบ้านหลังนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวจะขอบรรยายสภาพของบ้านหลังนี้ให้ฟังก่อนนะคะโดยสภาพเดิมๆแล้วเนี่ยนะคะบ้านหลังนี้น่าจะเป็นเรือนธรรมดานี่แหละแล้วก็จะมีบันไดซึ่งมีความสูงประมาณ ห้าหก ขั้นนะคะมีบันไดพาดเพื่อที่จะขึ้นบนเรือนเรือนจะมีลักษณะยกสูงยกพื้นสูงประมาณแถวอกของผู้หญิงประมาณนี้นะคะประมาณเมตรกว่าๆนะคะเมตรนิดๆแล้วก็บริเวณใต้ถุนของของเรือนหลังนี้คือเดินเข้าเดินออกไม่ได้เขาจะเอาไม้ตีทึบหมดเลยนะคะและอีกส่วนหนึ่งที่เขาดัดแปลงนะคะก็คือส่วนด้านหน้าเวลาที่ลงบันไดมาเนี่ยสภาพเดิมๆของมันก็คือพอลงบันไดมาปุ๊บก็จะเจอพื้นดินเลยใช่ไหมคะแต่นี้เจ้าของบ้านเขาดัดแปลงค่ะเขาจะเทเป็นพื้นปูนบริเวณบันไดลงมาก็จะเจอกับพื้นปูนนะคะเป็นตีเป็นสี่เหลี่ยมเลยแล้วก็บริเวณสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะทำฝาผนังตีฝาขึ้นมาด้วยแผ่นไม้นะคะก็เท่ากับว่าสองด้านขวาซ้ายเป็นแผ่นไม้แล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ประตูเพื่อที่จะเข้ามาในบ้านนั่นก็คือเวลาที่เราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเรามองไปเราก็จะเห็นบันไดที่จะขึ้นเรือนนะคะซึ่งบริเวณตรงนี้แหละค่ะที่พวกเพื่อนๆของอีฉันเขาจะใช้เป็นที่ปรุงอาหารทำอาหารกันก็มีกระทะไฟฟ้าอยู่อันนึงหม้อหุงข้าวอันนึงเสร็จเรียบร้อยเสร็จสับนะคะทีนี้เวลาเราเดินขึ้นบันไดไปด้านบนเรือนเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้นึกภาพตามนะคะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าตรงไหนส่วนไหนเป็นยังไงนะคะขวามือเนี่ยก็จะเป็นฝาผนังยาวไปเลยนะคะส่วนซ้ายมือเนี่ยห้องแรกที่จะเจอก็คือห้องอาบน้ำห้องส้วมนะคะถัดไปก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆห้องหนึ่งนะคะพอเดินไปจนสุดทางเนี่ยนะก็จะไปเจอแบบห้องเหมือนเหมือนห้องโถงเลยนะคะเป็นโถงใหญ่เลยซึ่งตรงนั้นนั่นแหละก็คือห้องนอนใหญ่นะคะห้องนอนใหญ่ห้องนี้เนี่ยกุ้งกับปลาเขาจองเอาไว้เขานอนกันสองคนห้องที่เหลือห้องเล็กเนี่ยก็เลยตกเป็นของไก่ไปโดยปริยายทางด้านขวามือเนี่ยนะคะตรงกันข้ามกับห้องน้ำก็จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าตู้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะแบบฝาผนังทั้งฝานี่ครึ่งหนึ่งเลยนะคะเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งสามสาวเขาก็จะแชร์ตู้เสื้อผ้ากันเพราะมันใหญ่มากนะคะและพอถัดจากตู้เสื้อผ้าไปก็จะมีโต๊ะไม้เล็กๆเป็นโต๊ะแบบสมัยก่อนอะโต๊ะกลมๆนะคะแล้วก็มีเก้าอี้เก่าๆสองตัววางขนาบนะคะเพื่อนดิฉันเขาใช้เป็นฟูกนะคะฟูกที่นอนเนี่ยปูเรียงกันห้องใหญ่ก็ปูเรียงกันสองอันแล้วก็มีหมอนมีผ้าห่มมีมุ้งนะคะ อีกห้องหนึ่งห้องเล็กซึ่งเป็นห้องของไก่เนี่ยก็เหมือนกันในช่วงอาทิตย์แรกนะคะที่เข้ามาอยู่เหตุการณ์ปกติทุกอย่างค่ะคุณไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะอยู่แบบสบายหลับสบายอยู่คนเดียวก็ไม่รู้สึกเหงาว้าเหวน่ากลัวหวาดระแวงอะไรทั้งสิ้นนะคะตัวฉันเองเนี่ยใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆในบ้านหลังเนี้ยค่อนข้างเยอะถ้าว่างปุ๊บจะต้องไปนอนด้วยไปนอนเล่นด้วยไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆนะคะแต่ตัวเราเองไม่ได้อยู่ประจำที่นั่นแต่ไปนอนบ่อยมากแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไปบ่อยมากก็คือช่วงที่แบบว่ามีหนุ่มๆมีหนุ่มๆข้างบ้านก็คือพวกหนุ่มๆพวกนี้เขาก็จะไปเช่าห้องอยู่เหมือนกันเขาไปเช่าบ้านเช่าที่ซึ่งเป็นบ้านห้องแถวที่เกริ่นเอาไว้เมื่อตอนต้นน่ะนะคะ มันจะมีห้องแถวซึ่งอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่หรอกแล้วก็ห้องแถวห้องหนึ่งเนี่ยมีหนุ่มๆประมาณ สองสาม คนนะคะเขาก็จับกลุ่มกันมาเช่าห้องเหมือนกันก็อยู่รวมกันใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยชายหนุ่มหญิงสาวอะคะคุณพออีพวกหนุ่มๆพวกนี้นะคะมันเห็นว่ามีสาวๆแบบหน้าตาดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยมาเช่าบ้านอยู่แล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มสาวๆอย่างเงี้ยเข้ามาตีสนิทเข้ามาแนะนำตัวเข้ามาสมัครเป็นเพื่อนนู่นนี่นั่นทีนี้พอได้รู้จักกันแล้วก็พวกผู้ชายก็เริ่มมาแบบว่าหัวบันไดไม่แห้งอะค่ะคุณไอ้หนุ่มๆพวกนี้พอมาได้รู้จักพอมาได้พูดคุยแล้วก็เลยติดใจนะคะพอติดใจก็มาทุกวันเลยทีนี้และช่วงเวลานั้นนั่นเองนะคะอีฉันก็ไปสิงสถิตอยู่ที่นั่นด้วยก็มีโอกาสได้รู้จักกับพวกหนุ่มๆอีกบ้านหนึ่งนะคะ ทีนี้จากความที่แบบว่าพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาหยอกกันไปจีบกันไปจีบกันมาเนี่ยก็เริ่มแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าลึกซึ้งนะคะก็มีการจับคู่กันมันมันพอดีไงคือเพื่อนของดิฉันน่ะสามคนใช่ไหมคะและไอ้หนุ่มบ้านนั้นก็สามคนทีนี้ก็จับคู่คู่ใครคู่มันพอตอนกลางคืนก็มากันแล้วนะคะมานอนเฝ้ามานอนเล่นมานอนคุยกันจนดึกจนดื่นถึงจะได้กลับบ้านบางทีก็มานอนค้างเลยก็มีนะคะสรุปก็คือได้บ้านเช่าแถมแฟนนะคะคือตอนนั้นพวกเพื่อนดิฉันเขาก็มีแฟนกันหมดทุกคนเลยเป็นหนุ่มข้างบ้านนั่นเองแล้วทีนี้ก็ความสัมพันธ์เหตุการณ์ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามครรลองของมันนะคะอยู่มาเป็นเดือนแล้วมันไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีใครนึกกลัวอะไรนะคะอันนี้หมายถึงเรื่องภูตผีปีศาจอะไรทำนองนั้นนะคะไม่มีใครนึกกลัวเพราะว่าเฮ้ยฉันอยู่มาเป็นเดือนแล้วมันไม่มีอะไรเลยสงบดีสบายดีนอนหลับฝันดีอะไรประมาณนี้นะคะ และทีนี้ก็เลยชะล่าใจไม่นึกไม่นึกไม่ฝันไม่คิด ไม่คิดถึงเลยนะคะอยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนๆเนี่ยออกจากบ้านไปกันหมดก็คือคู่ของกุ้งกับปลานะคะแล้วก็แฟนของเขาเนี่ยออกไปข้างนอก ออกไปประมาณช่วงสายๆนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ไก่คนเดียวที่อยู่ที่บ้านพอไก่อยู่บ้านคนเดียวได้สักพักหนึ่งนะคะแฟนของเธอก็มา ก็มาเคาะบ้านนะคะไก่ก็ลงไปเปิดประตูรับแฟนนะคะแล้วก็พาแฟนเนี่ยเข้าไปนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ตรงห้องใหญ่ซึ่งเป็นห้องนอนของกุ้งกับปลานะคะ บริเวณห้องก็โล่งๆกว้างๆแล้วก็มีฟูกที่นอนวางอยู่สองอันแล้วก็มีผ้าห่มมีหมอนแค่นั้นเองนะคะทีนี้หนุ่มสาวว่าคุณเป็นหนุ่มสาวที่เป็นแฟนกันที่คบหากันมาได้เป็นเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะทางสะดวกวันนั้นทางสะดวกไม่มีเพื่อนมารบกวนทีนี้นั่งกันไปนั่งกันมาคุยกันไปคุยกันมามีอารมณ์คือจะจะบอกว่าที่นั่นเนี่ยพอตอนกลางคืนเนี่ยอากาศค่อนข้างจะหนาวค่อนข้างจะหนาวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสาวๆเนี่ยเขาก็เลยมีผ้าที่ค่อนข้างจะผืนหนาเวลาใช้ห่มนอนในตอนกลางคืนมีลักษณะคล้ายๆผ้านวมเลยนะคะผืนใหญ่เลยแล้วเขาก็เอาผ้าห่มผืนหนาเนี่ยนะคะมาคลุมตัวเอาไว้ประมาณครึ่งท่อนล่างนะคะทีนี้พออีแฟนมันมีอารมณ์มันก็เริ่มแบบทะลึ่งใช่ไหมคะทะลึ่งมุดผ้ามุดผ้าห่มจะบอกไว้ก่อนว่าแฟนของไก่เนี่ยค่อนข้างที่แบบตัวเล็กอ่ะเป็นผู้ชายตัวเล็กที่ตัวไม่ใหญ่มากนะคะก็ตัวพอๆกับไก่นั่นแหละความสูงความอะไรก็ไล่เลี่ยกันตัวก็แบบบางๆธรรมดานะคะเป็นผู้ชายตัวเล็กนะคะพออีแฟนมันมุดเข้าใต้ผ้าห่มใช่ไหมคะอีอีคนที่อยู่ในผ้าห่มเนี่ยก็เริ่มถอดก็เริ่มถอดชิ้นล่างของไก่ออกจนไม่เหลืออะไรแม้แต่ชิ้นเดียวท่อนบนยังสวมใส่อยู่นะคะแต่ท่อนล่างอะไปหมดแล้ว นะคะทีนี้เนี่ยอีตัวแฟนของไอ้ไก่เนี่ยมันก็มุดเข้าไปในผ้าห่มทั้งตัวเลยก็คือผ้าห่มคือจะปิดปิดหมดเลยนะคะปิดท่อนล่างแล้วก็ปิดตัวของแฟนของไก่อยู่ด้วยทีนี้อีนี่ก็จัดการ burn ไปสิคะ burn ไปไก่ก็กำลังแบบโอ้โหฟินสุดชีวิตเลยค่ะคุณไอ้นางไก่อีนางไก่นี่ก็นอนเสียวไปคลางไปเสียวไปคลางไปข้างล่างนั่นก็รวนลิ้นสุดชีวิตนะคะเพลินค่ะคุณเพลินจนไม่ได้ยินเสียงหรือมันไม่มีเสียงตั้งแต่ต้นอันนี้ก็ไม่มีใครทราบได้นะคะตัวไอ้ไก่เองเนี่ยตอนที่มันมาเล่าให้ฉันฟังมันบอกว่ามันยังงงเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันแบบว่ามันอะไรมันจะเบาขนาดนั้นก็คืออยู่ๆค่ะคุณในขณะที่ไอ้ไก่กำลังยกขาชันเข่าแหกขาให้แฟนตัวเอง burn กระหน่ำ burn อยู่เนี่ยนะคะปรากฏมีร่างของผู้หญิงสองคนเดินพรวดเข้ามาเลย เดินเข้ามาในห้องนอนที่ไอ้ไก่กับแฟนมันอยู่อ่ะหนึ่งในนั้นป้อนคำถามทันทีถามหาใครสักคนซึ่งไอ้ไก่ไม่รู้จักเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้อีฉันก็จำไม่ได้นะคะเหมือนกับเขามาหาคนที่เคยอยู่ที่บ้านหลังนี้มาก่อนทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับไอ้ไก่ ไอ้ไก่จะลุกขึ้นมาก็ไม่ได้เพราะข้างล่างน่ะไม่มีอะไรใส่อยู่เลยที่ปิดอยู่ตอนนี้ก็มีเพียงแค่ผ้าห่มผืนหนาผืนเดียวเท่านั้นและที่สำคัญก็คือแฟนของไอ้ไก่หยุดกึกเลยหยุดนะคะหยุดแล้วก็นิ่งเลยนิ่งไม่เคลื่อนไหวแม้แต่นิดเดียวคือรู้งานรู้ว่าตอนนี้มีคนเข้ามาอยู่ภายในห้องไม่ได้อยู่กันสองต่อสองแล้วก็ คนที่เข้ามาสองคนด้วย และกำลังป้อนคำถามให้ไอ้ไก่อยู่ ตอนแรกอ่ะมันนอนอยู่ใช่ไหมคะ นอนอย่างเงี้ย แฟนมันก็อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ พอหันหน้าไปเจอผู้หญิงสองคนเดินเดินพรวดพลาดเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็ลุกขึ้น มันก็ลุกขึ้นนั่งนะคะ แต่ขาก็ยังแหกอยู่ หุบไม่ลง หุบไม่ได้เพราะตัวแฟนมันอยู่ตรงหว่างขาพอดีนะคะ มันก็ทำแบบหน้าเฉยๆ เหมือนคนกำลังงัวเงียตื่นขึ้นมา เออคล้ายๆกับว่า เอ้ย เธอเป็นใคร เธอมาปลุกฉันน่าจะนอนกลางวันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็สนทนากับผู้หญิงสองคนนี้ มันบอกว่าสองคนนี้ลักษณะคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอวบสูง อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงผิวขาวตัวเล็กจำได้ว่าผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยใส่เสื้อสีขาวเป็นเหมือนระบายลูกไม้หรืออะไรสักอย่าง แล้วสองคนนี้สะพายกระเป๋ามานะคะสะพายกระเป๋าหิ้วของผู้หญิงธรรมดานี่แหละ เข้ามาปุ๊บพอมาเจอหน้าไอ้ไก่ปั๊บก็คือถามเลย คนนั้นอยู่ไหนฉันมาหาคนนี้เขาอยู่บ้านไหมอะไรยังไง ไอ้ไก่ก็หันไปก็คือจะต้องเล่นไปตามน้ำไปตามบทนะคะ ก็คือทำอะไรไม่ได้ตัวเองลุกขึ้นมาไม่ได้ ก็คือต้องนั่งแช่อยู่อย่างนั้น แล้วก็หันไปคุยกับเขานะคะเขาบอกว่าไม่มีค่ะที่บ้านหลังนี้ไม่มีคนชื่อนั้นชื่อนี้นะคะ ขนาดบอกไปอย่างนั้นแล้วผู้หญิงสองคนนี้ก็ไม่ยอมไปไหน ก็ยังยืนอยู่อย่างนั้นนะคะ ก็หันไปคุยกันเองด้วยอะไรด้วยนะคะ ส่วนไอ้ไก่เนี่ยในนาทีนั้นก็คือในใจนะโอ้โหมึงออกไปสักทีมึงออกไปสักทีคือกลัวในใจคือกลัวว่าสองคนนี้จะรู้ว่าณขณะนี้มีผู้ชายอีกหนึ่งคนหน้ามันกำลังอยู่ตรงหว่างขาไอ้ไก่อยู่ ไอ้ไก่บอกว่าตอนนั้นอะสงสารแฟนมากเลย คืออยู่ใต้ผ้าห่ม อบก็อบอยู่ในนั้นร้อนก็ร้อนขยับตัวก็ไม่ได้กระดุกกระดิกก็ไม่ได้ เพราะถ้ากระดุกกระดิกปุ๊บอีสองตัวนี้รู้ทันทีเลยว่าพวกมึงทำอะไรกันอยู่ คือต้องขายหน้าต้องเกิดความบัดสีบัดเถลิงอับอายขายหน้าสุดชีวิตนะคะอันนี้ก็นั่งเงียบเลยทีนี้เนี่ยไอ้สองคนที่มาเนี่ยนะคะ ก็ไม่ยอมไปสักที ไอ้ไก่บอกว่ามันไม่ยอมไปสักทีมันก็ถามอยู่นั่นมันทีหันไปคุยกันเองมั่งอะไรมั่งนะคะ จนเวลาล่วงเลยไปเป็นเกือบสิบนาทีสิบนาทีค่ะคุณนะคะอีไก่ก็พยายามบอกว่าโอ้ยพี่ไม่มีหรอกค่ะ พี่ไปหาที่อื่นนะคะ พี่ลองไปถามข้างบ้านนี้ดูนะคะ หนูมาอยู่ที่นี่มาเช่าบ้านอยู่กับเพื่อน หนูไม่รู้จักคนพี่ที่พี่ว่าพี่มาผิดบ้านหรือเปล่าพี่ลองออกไปหาแถวนี้ดูนะคะ เผื่อใครจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้สองคนนี้ก็เดินออกไป ก็ได้ยินเสียงฝีเท้า คือตอนมาไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลยนะคะ คุณมันเป็นบ้านพื้นไม้ลองคิดสภาพดู มันเป็นบ้านไม้ พื้นไม้อะต่อให้ย่องเบาขนาดไหน มันจะต้องมีเสียงเอียดอาร์ตเสียงลั่นของกระดานถูกไหมคะ ตอนขึ้นมาไม่ได้ยินเสียง แต่ตอนเดินกลับไปได้ยินเสียงฝีเท้า ฝีเท้าหนักๆเดินเดินเดินไปจนถึงได้ยินขนาดจนถึงแบบตอนลงบันไดไปอะนะคะ ตอนลงบันไดไปแล้วก็ได้ยินเสียงเปิดประตูปิดประตู แค่นั้นแล้วไข่ไก่เนี่ยถอนหายใจออกมายาวเหยียดรู้สึกว่าโล่งอกมาก แต่ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากความรู้สึกโล่งอกแล้วเนี่ย อีกความรู้สึกที่มันเข้ามาคือหมดอารมณ์นะคะจากที่กำลังบิ้วบิ้วกันอยู่ burn กันสุดชีวิต อารมณ์กำลังไต่ขึ้นสุดขีดเนี่ยนะคะสรุปว่าณเวลานั้นคือหมดอารมณ์หมดอารมณ์ทั้งคู่นะคะอีผู้ชายก็แบบว่าออกมาจากผ้าห่มคลานออกมาจากผ้าห่มเหงื่อซกเหงื่อซกเลยค่ะคุณและที่สำคัญคือตะคริวแดกค่ะคุณเอออีผู้ชายอะตะคริวแดกเพราะต้องนั่งนั่งคุดคู้หน้าจุกอยู่ตรงนั้นอะประมาณสิบกว่านาทีคุณอยู่ในท่าเดิมๆขยับแม้แต่นิดเดียวไม่ได้ตะคริวแดกนะคะสุดท้ายแล้วก็โอเคหลังจากที่หมดอารมณ์แล้วกูไม่อยากทำอะไรต่อไปแล้วก็เลยไล่ให้ให้แฟนกลับไปบ้านทีเนี้ยไอ้ไก่มันก็แบบว่าใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะใส่กางเกงกางเกงอะไรของมันกลับคืนไปเหมือนเดิมก็เดินออกมาจากห้องพร้อมกับแฟนเพื่อที่จะไปส่งแฟนที่ตรงประตูเรือนประตูหน้าบ้านนะคะก็เดินออกไปก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะทีนี้ก็เดินลงไปถึงประตูนะคะก็ถอดกลอนนะคะแฟนก็เดินออกไปก็ล่ำลากัน bye bye นู่นนี่นั่นนะคะพอแฟนหายลับหลังไปแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ใส่กลอนอีกไอ้ไก่ก็หันหลังกลับทำท่าจะเดินขึ้นเรือน เอ๊ะ คือทีนี้เอ๊ะค่ะคุณไม่เอ๊ะได้ยังไงล่ะคะก็ตอนเดินลงมากับแฟนน่ะตัวเองเป็นคนถอดกลอนประตูกับมือเพื่อที่จะให้แฟนออกจากบ้านไปก็แสดงว่าก่อนหน้านี้ประตูบานนี้มันปิดใส่กลอนอยู่ตลอดเวลา แล้วอีสองตัวนั้นอีผู้หญิงสองคนนั้น มันเข้ามาทางไหน มันเข้ามาได้ยังไงทีนี้ไอ้ไก่มันเริ่มมองซ้ายมองขวาเฮ้ยหน้าต่างเปิดอยู่หรือเปล่าวะมันมีหน้าต่างอยู่บานหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับประตูใช่ไหมคะหน้าต่างบานนั้นก็ปิดสนิทใส่กลอนอยู่เหมือนกันคือทุกอย่างด้านล่างที่เป็นทางเข้าเรือนมันมีอยู่ทางเดียวปิดหมดปิดสนิทใส่กลอนเรียบร้อยเฮ้ยทีนี้เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเฮ้ยแล้วแล้วแล้วมันเข้ามาได้ยังไง อีผู้หญิงสองคนมันเข้ามาทางไหนมันเดินขึ้นไปด้วยฝีเท้าเงียบกริบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนแรกนึกว่าตัวเองนี่กำลังเคลิ้มแบบสยิวกิ้วอยู่ก็เลยแบบไม่มีสติสตังที่จะสดับรับฟังเสียงฝีเท้าของใครเดินขึ้นมา แต่ตอนนี้เริ่มจะถึงแบบเฮ้ยบางอ้อผู้หญิงสองคนนั้นเข้ามาในบ้านโดยไม่ได้ผ่านประตูหน้าบ้านเดินขึ้นไปบนเรือนนะคะไปหยุดคุยกับไอ้ไก่ไปถามหาใครก็ไม่รู้อยู่ประมาณสิบกว่านาทีหลังจากนั้นก็เดินได้ยินเสียงประตูเปิดได้ยินเสียงประตูปิดแต่พอไอ้ไก่ลงมาประตูยังใส่กลอนเรียบร้อยเฮ้ยมันคืออะไรสรุปว่าเรื่องนี้หาคำตอบไม่เจอว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วสิ่งที่เห็นผู้หญิงสองคนนั้น ตกลงคือใครเป็นอะไรเพราะไก่บอกว่าสภาพที่ผู้หญิงสองคนนี้มาก็คือเป็นคนเลยค่ะเป็นคนเลยหน้าตาผิวพรรณสดใสเหมือนคนนี่แหละไม่มีแบบมาซีดมาแบบเขียวอะไรไม่มีเสื้อผ้าการแต่งกายเหมือนคนในยุคเรานี่เลยถือกระเป๋าสะพายของผู้หญิงมา ตอนมาถามหาคนในบ้านก็ถามด้วยสีหน้าปกติ แล้วก็ทำหน้าเหมือนแบบเอ้ยสงสัยเอ้ยทำไมเขาไม่อยู่ทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่เฮ้ยแปลกใจเธอเธอทำไมเขาไม่อยู่เฮ้ยจริงๆเขาต้องอยู่สิอะไรทำนองนี้คุณหันไปคุยกันด้วยนะทีนี้พอไอ้ไก่มันรู้แล้วว่ากูโดนแล้ว กูโดนหลอกแล้วและครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียวที่จะมีโอกาสได้เจอกับผู้หญิงสองคนนี้อีกไม่รู้วันดีคืนดีวันหนึ่งวันใดนางสองคนอาจจะโผล่มาอีกก็ได้ไอ้ไก่บอกอีฉันจะไม่นั่งรออยู่ที่นี่เพื่อที่จะได้เจอกับผู้หญิงสองคนนั้นอีกคือวันนั้นในวันที่เจอไม่มีความกลัวใดๆเกิดขึ้นเพียงแค่ตกใจตกใจว่าตัวเองยังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมรับแขกแค่กลัวว่าผู้มาเยือนจะจับได้ว่าตอนนี้ตัวเองกับแฟนกำลังทำอะไรกันอยู่ใต้ผ้าห่มนะคะแค่นั้นเองแต่ไม่ได้นึกไปถึงเรื่องผีเรื่องสางเรื่องอะไรนี้เลยนะคะทีนี้ก็ขนลุกเกลียวกันละค่ะก็มาเล่าให้กับกุ้งกับปลาฟังนะคะและสองสาวเนี่ยก็เป็นพวกแบบชนิดกลัวผีมากอยู่แล้วนะคะพอได้รับรู้เรื่องราวเท่านั้นเลยค่ะก็คือยกยกเลิกสัญญาบ้านเลยคือคือคืนบ้านเลยซึ่งมันเป็นช่วงที่แบบเกือบสิ้นเดือนพอดีสรุปก็คือวันรุ่งขึ้นนี่ก็คือติดต่อเจ้าของบ้านแล้วก็บอกคืนบ้านเลยนะคะเงินมัดจงมัดจำอะไรกูไม่สนแล้วกูไม่อยู่แล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเพื่อนๆของอีฉันเนี่ยนะคะที่สนิทกันเนี่ยยังมีส่วนร่วมอยู่ในเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องสยองขนลุกขนพองอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆกับอย่างนี้แหละอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเช่าเหมือนกันแต่เป็นบ้านเช่าอีกหลังหนึ่งนะคะในสมัยเรียนของพวกเรานั่นเองนะคะซึ่งดิฉันจะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ชอบเรื่องหลอนๆนะคะก็ติดตามฟังได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย